แล้วก็มีข่าวว่าหลังจากที่เขามาเกาะจำเลยเนี่ย เขาก็ มีตังค์ พอมีตังค์เสร็จช่วงนี้รู้สึกว่าก็จะไปเล่นแชร์แต่ว่าเขาก็จะเอาเอาชื่อแม่เขาแบบ ให้แม่เขาเนี่ยออกหน้าว่าเออ แม่เล่นแต่ที่จริงคนที่ส่งก็คือตัวเขา
แล้วที่ที่พัก กับไอ้เจ้าป่วยเนี่ยครูหนิงพักใกล้ๆกันไหมครับทั้งครอบครัวพี่อ่าครูหนิงนะพักใกล้กับ ที่พักไอ้ป่วยไหม
ก็อยู่ในเมืองเดียวกันก็ แต่บ้านบ้านพี่สาวนี่จะเป็นจะเป็นบ้านเดี่ยวอยู่ในโซนที่ ก็ถ้าเป็นบ้านเราก็คือ ก็บ้านแถวนั้นก็ คิดเป็นราคาเงินไทยก็ ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบล้านนะนะคะก็ในโซนนั้นก็เรียกว่าโซนโซนเศรษฐีอยู่
แต่ผมถามนิดนึงแล้วครอบครัวของ ไอ้ป่วยเนี่ยอยู่บ้านอยู่ยังไงครับ บ้านยังไง
ก็เป็น
ฐานะยังไง
เป็นอพาร์ตเมนต์อะนะคะ
อ๋ออยู่อพาร์ตเมนต์
ค่ะรู้สึกว่าแม่เขาเนี่ยจะหลวงช่วย ก็คือตอนนี้แม่เขาก็คือ
อ๋อ
เป็นคนแก่ก็คือแบบเหมือนแบบว่า
อืม
อ่าพอหลังจากอายุหกห้าเนี่ย
อืม
รัฐบาลสวีเดนก็ถ้าใครที่แบบไม่มีสามีไม่มีรายได้ก็จะทำเรื่องขอ
อืม อืม
ให้รัฐบาลช่วยแม่เจ้าเจ้าเนี่ยก็คงจะทำแบบเนี้ยเสร็จเสร็จแล้วบริษัทที่ น้องสาวเขา ไปประมูล มา จาก คือเขามาทำจนกระทั่งบริษัทของพี่ของของพี่สาวคุณหนิงเนี่ยล้มละลาย พอพอล้มละลายเสร็จเขาก็ไป
อืม
ไปประมูลมาในราคาถูกๆแล้วทีนี้เวรกรรมกรรมก็ติดจรวดทุกวันนี้ก็ได้ข่าวว่า
อืม
ก็ อยู่ในสภาพเดียวกัน
อืม
ตอนนี้พนักงานที่ทำกับน้องสาวเขาก็มาทำกับ บริษัทของแฟน พี่สาวคุณหนิง
อืม อ๋อมาทำร่วมกันแล้วน้องสาวเขา
โนเฉพาะพนักงาน
พนักงานอ๋อ
มารับจ็อบแต่
อืม
น้องสาวเขาคือตระกูลเนี้ย ในเมืองนั้นก็จะรู้เลยว่าตระกูลนี้คือคือไว้ใจไม่ได้อะ
อ๋อครับผม
คือไป
ดิสเครดิตเลยไว้ใจไม่ได้แล้ว
ใช่ คือคือเป็นพวกแบบ หัวเจ้าเล่ห์อะ
คือ คดโกงหรือว่า เอ่อหลอกลวง หรือว่ายังไง
เขาเขาฉลาดเกินไง ฉลาดในทางที่แบบว่า
เจ้าเล่ห์
น่ากลัวเจ้าเล่ห์ใช่
เจ้าเล่ห์หลอกเจ้าเล่ห์ กลอุบายเพื่อต้องการได้เงินของคนอื่นมาง่ายๆอืม
ใช่ใช่ ใช่
แล้ว ตอนนี้เขา ครูหนิงพอรู้ไหมเขาเขาเขาพักอยู่ที่ไหนหรือว่าอยู่ที่ไหน
ก็น่าจะแอบ
ประเทศไหน
แอบอยู่กับแม่นั่นแหละ ก็ ไม่สังเกตหรอกเขาก็จะไลฟ์อยู่แค่มุมเดียว
มุมเดียว
ก็คือไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เพราะว่ามาเฟียตามล่าเขาอยู่ไงทั้งมาเฟียทั้งพวกคนงานที่เขาหลอกไปทำงานที่โรงแรม
อืม ครับ
เสร็จแล้วพอ เงิน เงินค่าแรงออกก็ไม่ยอมเอามาจ่ายให้
ครับ คือลูกหนี้เยอะแล้วก็มี เจ้าหนี้เยอะแล้วมีศัตรูเยอะ แล้วที่ไปนั่งไลฟ์อยู่ก็น่าจะอยู่อพาร์ตเมนต์เช่าอยู่
ก็คุณแม่หลวงเช่าให้
เช่าอยู่ หลวงเช่าให้นะก็น่าจะอยู่กับแม่เขา นะ
ก็คงจะแอบอยู่กับแม่แหละ
ถ้าได้เงินมาคือใช้กลอุบายหลอกล่อ คนอื่นก็ได้เงินมา
ถ้า ถ้ารวยจริงก็คงมีอิสระเสรี
อืม ครับ
ไปนู่นไปนี่ได้สิทำไม
อืม
ทำไมชีวิตเขา ไม่เห็นแบบโชว์ว่าเออถ้าคนรวยก็ต้อง ไป
อืม
คือมันจะมีอิสระทั้งด้านการเงินการเวลา
ถ่ายถ่ายไปนู่นไปนี่หรือว่าช้อปปิ้งนู่นสถานที่อื่นๆแต่สังเกตแล้วเขาก็
ใช่ ใช่ ไม่ได้ไปไหน
ไลฟ์สด ไลฟ์สด YouTube เขาก็อยู่ที่เดียว
ก็ก็เปรียบเทียบกับคุณหนิงแล้วกันเห็นไหมคุณหนิงก็อยากไปไหนก็
จุดเดียว
ก็ได้ไปอยากทำอะไรก็ได้ทำ
อ่าข้อด้อยของเขาหรือว่าข้อที่อ่าเล่ห์กลอุบายนี่ครูหนิงพอรู้บ้างไหมครับอธิบายให้หน่อยครับ
เขาจะปากหวาน
อืม
เขาจะ คารม คำพูดคำจานี่โอ้โหไม่ต้องห่วง แล้วเขาจะชอบทำแบบว่า สร้างภาพว่าตัวเอง
อ่า
รวย สร้างภาพแบบว่าเปลือกนอกเขาคิดว่าคนเนี่ยจะมองแค่แบบผิวเผินเขาก็หลอกได้เฉพาะ คนเหมือนกัน
อืม
ถ้าเจอคนแบบ เอออย่างคุณหนิงเนี่ย
อืม
คุณหนิงก็มองด้วยหางตาคุณหนิงก็รู้แล้วว่านั่นนี่คือปลอม
เป็น
เฟก
คำพูดของเขามีแต่ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้โกหก แล้วก็
คือ ถ้าคนที่ที่มีฐานะถ้าคนที่มีตังจริง
ทั้งฐานะ
มันต้องมีลักษณะ มีโงเห้งมีสง่าราศี
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ แล้ว แล้วก็เขาก็มีหนี้มีสินเยอะมีลูกหนี้เยอะแล้วก็มีทั้ง หลบหนี การการหลบหนีพวกเจ้าหนี้นะครับ อ่าอาชีพเขาถ้ามีเงินก็จะไปเล่นการพนันคาสิโนนะครับ ใช่ไหม อ่า แล้วก็ เรื่องก็งานการก็ไม่มีทำใช่ไหมครับคุณหนิง
ไม่มี ถึงได้มาเกาะจำเลยเนี่ย
อืม เลยมาเกาะจำเลยแล้วก็มาทำ YouTube เพื่อจะ มีกลอุบายหลอกล่อ เพื่อต้องการจะได้เงินจากคนอื่นมาง่ายๆใช้คารมปากหวาน แต่หน้าที่การงานไม่มี นะฮะเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นเยอะ ใช่ไหม แล้ว
ทั้งทั้งนี่ในระบบทั้งนอกระบบ อีลุงตุงนางไปหมด
อื มอืม
คือเขาไม่สามารถทำอะไรที่สวีเดนได้เลยอะค่ะ
อืม
ก็ ดูซิขนาดเยอรมันเขายังไปหลอกเลย คือใครใครที่แลดูมีตังเขาก็จะเข้าไปเกาะ
อืม อืม
ก็เกาะ แม่ต่อเต่าที่อเมริกา เกาะคุณนอน นะที่ ที่เยอรมัน คือเขาก็ อุ้ยได้ข่าวว่าก็ก็ไม่ธรรมดา ก็ออกมา เปิดโปงมาแชร์กัน
ครับ ก็ได้ เอฟ ซี ทั่วโลกก็น่าจะได้ได้รับรู้นะ ที่แฉเจ้าป่วยเยอะนะ จาก พี่นอหนูพี่นอหนูนะ ที่มา เคยรู้จักเป็น อะไรด้วยกันเนาะ
พี่นอนเอง
นอหนูใช่ไหม
นอนเอง
นอนเนนอ่านอนเนนนอหนูนอนเนนนั่นแหละ
โอเค
ที่เคยเป็น คุณคือว่าเป็นอะไรมิ อะไรกันนั่นแหละคือเป็นมิตรสัมพันธ์กันนั่นแหละ รู้จักกันนั่นแหละเออโดนหลอก ก็
ก็พี่คนนี้เขาก็มีช่องแชร์เจ้าเจ้าป่วยโดยเฉพาะ
ครับเพราะว่าเขาจะอดทนไม่ได้ครับพฤติกรรมของเขาเป็นเรื่องจริงใช่ไหม แล้วก็ ตอนนี้ถ้าใครเป็นเหยื่อก็ต้องต้องระมัดระวังด้วยคนนี้ ทำ YouTube เพื่อจะหลอกล่อเหยื่อให้ตายใจกลอุบายเพื่อต้องการเงินเพื่อจะไปเล่น การพนันผีผีพนัน คาสิโน แล้วฐานะเขาก็ไม่มีงานทำ ก็ถึงเวลาไลฟ์ก็ไลฟ์ตรงจุดเดียวที่อพาร์ตเมนต์ที่ แม่เขา ทางรัฐบาลช่วย
ไลฟ์มุมเดียว
ไลฟ์มุมเดียว
ไม่ได้ไปออกไปไหน
ไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมครับ
จะออกไปได้ไงคะโจทย์เพียบทั้งมาฟงมาเฟียตามล่า
อืม มาเฟียตามล่านะครับเป็นหนี้นะครับนะบ่อนคาสิโน
ทั้งนี่นอกระบบในระบบ
อืม
ก็คือไม่ ไม่คือ ชีวิตเขาที่สวีเดนก็คือทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
จะไปหางานทำก็ ไปหาทำไม่ได้เพราะว่าออกไปปุ๊บเนี่ยก็คือถ้ามาเฟียเจอเนี่ยก็คือ ก็ถึงชีวิตนะคะ
อืมถึงกับ เขาเอาถึงชีวิตเลยนะครับนะถ้าคนต่างประเทศหรือว่ามาเฟียที่ต่างประเทศ ถ้า ใช้กลอุบายหลอกล่อเพื่อต้องการเงินของเขา เขาก็อยากได้คืน เขาอาจจะ ทำถึง กับชีวิตเลยนะครับผมนะ
เขาก็เอาชีวิตเลยแหละก็
ใช่ไหม
ไป
อืม
เล่นไปติดหนี้ในบ่อนในคาสิโนในอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า มันเป็นเรื่องจริงนะฮะ
ทั้งทั้งหนี้หนี้แบบแชร์หนี้อะไรด้วย
ครับ เป็นเรื่องจริงนะครับนะถ้าถ้าใครไปหลงไหลการพนันติดการพนันออนไลน์คาสิโน เป็นเรื่องจริงครับผมนะ นะ ที่ไหนก็ตามนะ นะ ที่ตกเป็นเหยื่อนะ ผีพนัน แล้วก็ทำให้
ชีวิตก็เลยล้มเหลว
ชีวิตตกต่ำล้มเหลว มีทรัพย์สินอะไรก็ขายหมด แล้วก็เป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็มีเจ้าหนี้ทวงเพื่อต้อง
ถึงได้ตอนนี้ถึงได้กลายมาเป็นสิบแปดมงกุฎ พันแปดมงกุฎอยู่นี่ไง
ใช่ครับนะ
เป็นมิจฉาชีพเลยแหละ
ครับ ก็ท่านใดก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับนะ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ อย่าไป อ่า อย่าไปหลงเป็นเหยื่อกลอุบายคนประเภทนี้นะครับนะ ก็ฝากให้ ในแง่คิดมีสตินะฮะ เรามีเงินอยู่ในกระเป๋าก็เราก็ระวังนะครับ เราจะให้ใครก็ตามนะฮะต้องดู อ่า นิสัยเขาก่อนหรือ พฤติกรรมเขาก่อนนะฮะ ว่าเขาเป็นคน ลักษณะไหน นะครับ ก็จะ ขอเพียงแค่นี้ครับ รบกวนครูหนิงเพียงแค่นี้นะครับดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะ หรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ ก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะก๋วยจับยวนนะครับ ผมมีสามรสนะฮะ รสหมูตุ๋น รสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผม หรือว่า Facebook นะฮะ หรือว่าเบอร์โทร นะครับผม ติดตามที่ Facebook ได้นะครับ Vios Channel.